สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสูตรที่2นะคะฮานอยโค้งสุดท้ายนะจ๊ะ ในงวดประจำวันอังคารที่14เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565นะคะเมื่อกี้ตัดคลิปไปก็ไม่กดวิดีโออีกครั้งหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย แก่แล้วแก่เลยจริงๆนี่ เอดมินนี่ก็ได้ บ้าบอ โอเคจ้าเรามาดูสูตรเม็ดเดียวงบน้อยเน้นๆนะคะพี่น้องจ๋ามีแค่4คู่เท่านั้นนะคะพี่น้อง โค้งสุดท้าย4นอยนะคะ2ตัวบนล่างไปกลับนะจ๊ะฮานอยโค้งสุดท้ายสูตรเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า งบน้อยๆเน้นๆให้ไปเลยนะคะเข้าก็คือเข้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะก่อนที่จะมารับชมเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำจ้า สูตรคำนวณเองนะคะพี่น้องจ๋า จาก ผลออกของงวดก่อนๆนะจ๊ะ โอเคจ้า เรามารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ตัดไปแล้วคลิปแต่ว่าลืมกดวิดีโอ พูดจนจบคลิปแต่หาคลิปไม่เจอ <laughs> โอเคจ้าสูตรเม็ดเดียวงบน้อยนะคะเน้นๆของวันอังคารที่14เดือนมิถุนายนนะจ๊ะ วิ่งรูดนะคะให้ไป0กับ5วิ่งรูด0กับ5นะคะฟันให้50จ้ะพี่น้องฟันให้50จ้ะพี่น้องเข้าก็คือเข้าถ้าหลุดก็คือหลุดเนาะ เน้นนะคะ53 57 02 03นะคะ ตัวที่เอสชอบก็จะ2ตัวนี้นะ3ตัวเอาไปตัดเล่นนะคะพี่น้องจ๋ามี059 102อย่าลืมว่าเลข9กับเลข6เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะกลับหัวลงก็ได้นะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขเบิ้ลให้ไป00กับ55นะคะวันนี้โค้งสุดท้ายเท่านั้นนะคะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนเลขจุดเมื่อวานเข้าตรงๆเลยเด้อตรงๆตรงๆตรงๆเลยพี่น้องจ๋า อัศจรรย์คักหลาย671เข้าตรงๆเลยแถมรอบสุดท้ายมา9119ใครกลับหัวล่ะ ก็ได้เนาะ แล้ววันนี้ใครจะเอามาตามก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า523 325 ตามของเมื่อวานที่จุดธูปก็ได้เนาะหรือว่าจะเอาสูตรของแอดมินให้ในวันนี้ก็ได้ให้วิ่งลูดสายวิ่งลูดสุขภาพ0กับ5ฟันให้50เน้น53 57 52 03ที่จริงก็ชอบทุกตัวแหละเพราะว่ามี4รอบ57ก็ชอบ30ก็ชอบ3ตัวตัดเล่นให้ไป509กับหัวเป็น56นะจ๊ะ056นะจ๊ะอีกชุดก็คือ102นะคะส่วนเบิ้ล0055เลขจุดเมื่อวานก็325ตามไว้แค่นิดนึงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะขอให้เฮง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 รวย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 ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสูตรเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายในวันนี้นะจ๊ะ